มึงนับถือกูไหม
นับถือสิไอเบล
กูเป็นน้องพ่อมึง มึงใช้กูเลี้ยงมึง กูถามจริงๆมึงนับถือกูไหม
นับถือสิไอเบลนับถือสิไอเบล
นับถือเสียเบลแล้วทำไมไม่เรียกกูอาเบล
ก็มึงเป็นแค่อากู
โอ้กูเป็นแค่อามัน
เข้าใจยัง
และศรรามมึงเรียกว่าอะไร
อา
และกูอ่ะ
ก็มึงเป็นแค่อากูไง
อืมกูเป็นแค่อามัน กูถามจริงๆนะมึงออกมาเพื่ออะไร
ประคองเรื่องประคองเรื่อง
มึงเป็นตัวอะไร
ลูกหัวหน้า
มึงเป็นลูกหัวหน้า
ลืมตาได้ไหม
อะไรนะ
ลืมตา
อย่าไปลืมตาลูกเนรคุณเนรคุณ ยายมึงเสียใจนะลูก
ไม่ใช่หมายถึงตาเนี่ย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 
อ๋อลืมตาเนี่ย
อ่ะ
ไอ้หนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปทางนู้นที่เอากูไปทางนู้น
เรื่องอะไรลูก
พอดีว่าน้อง
เฮ้ยแม่มันมองตากูอะ
ลูก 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 ลูก
ไม่ใช่อยู่นี่นี่นี่ข้างบนนี่ มึงเนี่ยเคยตัว แล้วมันเล่นกับมึงที่ไหนล่ะ
แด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 ม แต่แดแดมแต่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 แดม แต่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 แดม น้ำ
จืดไม่เจ็บ
มึงคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอลูกมึงคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอลูก
ตามคุณหน่อย
เอ้ยอ่ะแล้วมึงไปจับนมเขาไหม ไอ้ทะลึ่ง
ไปจับนมเขาทำไม
มึงว่าใครจับ มึงว่าใครจับ
พ่อเคยจับ กูถามจริงๆนะ มึงออกมาเพื่ออะไร
ประคองเรื่อง
มึงประคองเรื่อง มึงเป็นตัวอะไร
ลูกหัวหน้า
มึงเป็นลูกหัวหน้า กูเป็นน้องพ่อมึง มึงใช้กูเลี้ยงมึง กูถามจริงๆมึงนับถือกูไหม
นับถือสิไอเบล
นับถือเสียเบล
ก็มันบอกมันนับถือหลวงตา
แล้วทำไมไม่เรียกกูอาเบล
ก็มึงเป็นแค่อากู
โอ้กูเป็นแค่อามัน
เข้าใจยัง
และศรรามมึงเรียกว่าอะไร
อา
และกูอ่ะ
ก็มึงเป็นแค่อากูไง
อืมกูเป็นแค่อามัน วันนี้ปิดอาสมนะไม่รับแขกว่ะ
ครับหลวงตา
ปวดหัว
ชีวิตฉันมีแต่มา พาไป จะเดินหนใด มีมานำชีวิตฉันมีแต่มานำฉันคอยก้าวตามตามมาเดิน
ไอ้เพียงไปเดินข้างหน้ากูพับ
ชีวิตฉันมีแต่มาตามไป จะเดินหนใด มีมาตามชีวิตฉันมีแต่มาตามมาคอยก้าวตามตามฉันเดิน
เพียง งามไส้
ไปไหนอ่ะ
มึงนี่ ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว
อืม
ฮะ
ไปไหนเนี่ย
รอกูแป๊บ
จะไปหาลูก
ดูนี่นะข้างในเขาทำอะไรนะดูดิ
ลูกใครว่าตนยังลิงยังข้าง
ไม่รู้ว่าตอนได้ก็พ่อไปได้ในสวนสนุกป่ะ
อ้าว
อ้าวเฮ้ยมึงตกใจที่เนี่ย
เฮ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เอ้า นี่คือ อาสมฤาษี
ฤาษี
อืม
ไหนอ่ะ
นี่อยู่ข้างใน
ฤาษีชื่ออะไรเนี่ย
ฤาษีฤาษีชื่ออะไรวะ ไม่ได้นัดกันมา เข้าไปเลยพี่เข้าไปเลย
โอ้โหแล้วไม่รู้ชื่ออยู่กับเขามาตั้งนานเนี่ย
อืมบอกเข้าไปสิลูก
ว่า
อภิมหาสรนังอภิวังอภิวาน
โอ้โหมันหายไปเลยนะ
วันนี้ตาเล่นลิเกไม่เป็นตัวเองเลยลูก
ทำไมอ่ะ
ต้องมาคอยดูแลไอ้นี่เขา
อ๋อ เห็นเมียมานึกว่าห่วงจะไปกลับบ้านกับเมีย
ทำไมรู้มากลูก
วันวาเลนไทน์ซะด้วย
เออนั่นเนี่ย
เฮ้ย ตาสวัสดีครับ
ลูก
สวัสดีฮะ
ไอ้หนูที่ตาจับอยู่เนี่ยเขาเรียกอะไรหรอ
อ๋อ มด
ไม่มดนะลูกแข็งปักเลย
มดฟอสซิล
โอ้ เออไอ้หนูมาไหมลูก
มาหาเด็กใครเนี่ย
ฤาษี
ฤาษี
จ้า
ทำไมทำตาอย่างนั้นน่ะ
ก็ทำปกติ
ฮะ
ปกติของตาเนี่ย
ปกติตรงไหนเนี่ยทำไมมันมันใหญ่โตโมโหลานมันไม่หลับไม่กระพริบอะไรเลยอะ
อันนี้มันไม่ใช่ตาจริงมันเป็นตาทิพย์
ตาทิพย์นี่ใคร
ผัวยายจุ้ง ตาทิพย์นี่คือหมายถึงว่านั่งสมาธิและได้มาลูก
อ๋อ
เออ
แม่แม่
จ้า
นี่หลวงตา ขำเลยมันยังอัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่
ว่าไง
ลืมตาได้ไหม
อะไรนะ
ลืมตา
อย่าไปลืมตาลูกในละคุณ ยายมึงเสียใจนะลูก
ไม่ใช่หมายถึงตาเนี่ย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 
อ๋อลืมตาเนี่ย
เอาตาทิพย์ออก
อ่ะ
อ๋อมีสี่ตา
สี่ตา
ทำไมมีสี่ตา
ยายเจ้าชู้ ผัวเยอะแยะไปหมด
แล้วนี่ใครเนี่ยใคร
อันเนี้ยเป็นลูกศิษย์
เหรอ
เออแต่ตอนนี้ฉันน่ะเป็นศิษย์ของลูก
ไม่นวดต่อกระดูกให้เขาอยู่ไง
เออนวดต่อกระดูกเนี่ยมันเคลื่อนไอเนี่ยมันตั้งแต่เล็กแล้วกระดูกมันไม่ค่อยเข้าที่
อืม
เออเนี่ยมันคดก็เลยจัดให้มันตรงลูก
อย่าไปเล่นอย่างนี้เดี๋ยวโดนแบนนะเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเพจเขาโดนแบนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะ
เหรอ
สอนรามจะมาว่าเอานะ
อ้าวเหี้ยจริงจังทั้งนั้นน่ะ จัดไส้หงอยกันไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูให้เขาแก้ไหม
ไม่ไม่เป็นไรเราแหนขนาดนี้ยังนอนสบายใจไม่คิดอะไรมาก
เออไอ้หนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาขอคุย
เอาเอาไปทางนู้นที่เอาไปทางนู้น
มีเรื่องอะไรลูก
พอดีว่าน้องผม
เฮ้ยแม่มันมองตากู
พอดีว่าน้องผมเนี่ยมันป่วยหลวงตาพอจะมีน้ำมูกน้ำมนต์ผมไม่มังมันไหมครับเฮ้ย
ป่วย
มันบ้างไหม
ไอ้ น้ำมนต์ตาพอมีแต่น้ำมูกตาไม่ได้เป็นหวัดนะเจ๊
หมายถึงว่าน้ำมนต์เนี่ยผมไม่มันเนี่ยมันสติไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ครับ
อย่าว่าแต่สติไม่ดีเลย
อ่า
หนักกว่านี้ก็เคยรักษามาแล้วงูเห่าในมึงว่าดูไหม
ดูดิ
กัดคนตาย
โอ้ฮะ
มาเย็นเลยนี่ตะขอกเขาโดนกัด
อ่า
อีจุ๋มก็เลยพามาหาตา
เป็นไง
ตาก็บอกขอกเอ้ยขอกนอนนะลูกนะขอกนอนเลยกากมะพร้าวเผานะลูกนะเอาไปเผาไฟร้อนๆเอามาโปกขาเอาผ้าพันไว้ไม่เกินสามชั่วโมง
ครับ เออ อืม อืม หาย
ไอ้ขอกตาย
อ้าว
มันโดนกัดคอตาไปพันขาลูก
โอ้โหถามเปลี่ยนแผลซะก่อน
เออพาน้องมา
เออเอาขึ้นมาข้างบน
ลูกเหรอ
ลูกลูก
ลูก ลูกลูก ลูก
ไม่ใช่อยู่นี่นี่นี่ข้างบนนี่
ลูกจ๋าลูกจ๋าจ๋า อืม
มึงเนี่ยเคยตัว แล้วมันเล่นกับมึงที่ไหนล่ะ
ลูก
โอ้แม่กับลูกขนตาเหมือนกันเลยเนี่ย
ลูกจ๋า
ตาหวานแล้วเป็น
จ้า
จ๋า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 
แล้วไปปัญญาอ่อนกับเขา
เล่นกับมันมันคนไม่ดีมันคนบ้า
อ๋อจะจะได้
จ๋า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 
สนิทกันนะ
หลอกล่อหลอกล่อมัน
ลูก
เออ
แต่แดแดม แต่แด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 ม แต่แดแดมแต่แดแต่แต่แต่แดม แต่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  พาน้องมึงกลับไป
เฮ้ยรักษาก่อน
น้ำตาตาไหลลูก มาตามตานะ
จุด
น้ำ
ตื่นไม่เจ็บ
มึงคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอลูก
ตาเป็นคนบอกให้มันตีเอง
เออนะโม
น้ำม้อย
นะโม
นะม้อย
มอยก็มอย
โมก็โมสิ
ตัดตา
ตัดสร้อย
ลำตัว
ตำรวจ
ตกใจพูด
เรียกผิดแล้ว
กูจะทำให้มึงหาย
กูจะทำให้มึงห้อยโอ้
โอมเพียง
เพียง
เฮ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย ตึงตึงตึง ตาสุดยอดเลยอะ ตา ตา ตา
นี่โอ๊ย ไอ้หนูมึงหยิกจูดจ้า ทุเรศ
เฮ้ยไปช่วยดิน่ะ
มามาช่วยแม่มึงดิ
ไปช่วยแม่พยุงแม่ขึ้นมาดิ
ขึ้นมาขึ้นมา
อีเพียงลูกอีเพียง
เอาจับแม่ลุกมา
แม่งกินนมม้าแน่เลยตัวเนี้ย
เอาจับแม่เอาแล้วมึงไปจับนมเขาไหม
เอ้ย
ไอ้ทะลึ่ง
เอ้ยไปจับนมเขาทำไม
ว่าเคยจับ
พ่อเคยจับ
พี่จวงแกจะไปล่าสัตว์ด้วยเหรอพี่ฉันยังไม่ได้หุงข้าวเลยนะ
โอ้โหเฮ้ยถอยหลังไปไกลเหมือนกันเลย
เดี๋ยวอยู่ที่ไหนเนี่ยอุ้ย
อาสมลูก
อาสม
ครับ
นี่นี่ใครเนี่ย
ฤาษี
ดูสิ
จ้า
โอ้ย เจ้าค่ะ ดิฉันไม่รู้ตัวเลยเจ้าค่ะ
จ้า
ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะว่าล่วงเกินอะไรไปขออภัยด้วยนะเจ้าค่ะกราบแทบเท้าเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าเป็นไปได้อย่านับถือตาเลยลูก
จ้า
ไอ้หนู
อ่า
เป็นใครมาจากไหนเป็นไงมาไงลูก
นมัสการด้วยเจ้าค่ะหลวงตา
จ้า
พอดีว่าพี่ชายกับพ่อน่ะเป็นพรานป่าไปจับม้ามาตัวหนึ่งม้าตัวนั้นน่ะเป็นม้าทอง
อืม
พี่ใจก็เลยขอพ่อไว้พอตกกลางคืนม้าทองตัวนั้นกลับกลายร่างเป็นคนเล่าให้เพียงใจฟังว่าม้านั้นมีชื่อว่าขวัญชัยขวัญชัยมีเพื่อนชื่อว่าขวัญเมืองระหว่างกลางทางขวัญชัยต้องกลายร่างเป็นม้าทองขวัญเมืองกับทรยศที่ทำให้ขวัญชัยต้องกลายร่างเป็นม้าทองตลอดชีวิตเว้นไว้เสียแต่ว่าวัน
วันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ได้สามชั่วโมงใช่ไหมหนู
อ้าวแล้วหลวงตารู้ได้ไงเจ้าคะ
เอาไม่รู้ได้ไงลูกศิษย์หลวงตาเองลูก
ลูกศิษย์หลวงตา
อ่า
ถ้าอย่างนั้นหลวงตาก็ต้องรู้สิเจ้าคะว่าตอนนี้ลูกศิษย์หลวงตาอยู่ที่ไหน
อยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะเจ้าคะ
ไม่รู้นี่ตอนเขาเล่นกันตาไม่ได้ดู
อะไรมามันเขี้ยวอะไรเนี่ย
มันเกี่ยวมึงอะสิ
ไม่ใช่แล้วจะต้องทำยังไง
แล้วมัน
จับยาม
อ้าวจับยามเนี่ยใครเฝ้าโรงแรมอ่ะ
ไม่ใช่ยามรปภงั้นลูก
อ่ะจับยามเลย
ทุกคนนิ่งๆนะลุงนะ ตาจะใช้สมาธิ รู้แล้วนะสาธุ
คุยกับใคร
สมมติว่าสุขมันแล้วแต่ปัจจุบันคนจะพอ ให้มันสมมติ
โอ้ แรงมาก
เงียบเก็บโอ้โห
แค่ผมอะนะ
ตัดฟ้าตัดฝนตัดเก่ง
สุดยอด